สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าขุนสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำโดนัทจิ๋วกันค่ะเราจะมาทำโดนัทใหญ่
วันนี้ โอเค โดนัทจิ๋ว
นี่ นายอยากเอาโดนัทใหญ่ นี่โดนัท
โดนัทจิ๋วค่ะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลย
โดนัทจิ๋ว จะเริ่ม
เอาพี่ขาแนะนำเลยค่ะ
ไม่อีกส่วนผสมมีแป้งน้ำตาลไข่
มั่งไม่ตัวหนึ่งมั่ง
อะไรนะ ช็อกโกแลต
โอเค แล้วก็เครื่องทำโดนัทจิ๋วค่ะ
แล้วก็เครื่องทำโดนัทจิ๋วค่ะ
โอเค
เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
โอเค เจ้าขุนเริ่มไหม โอเค ไปเลย
เห็นไหมใส่หมดถุงเลย คนคนมั่ง
โอเคคนเป็นวงกลมลูก ใช่
คน
อ่า
มั่ง
พี่ขาให้ว่าน้องมั่งอ่ะอ่ะน้องมา
เอาคนสิไอ้พวกขายังไม่ทั่วเลย
อ่ะขุนมา พี่ขาขยับมาทางนี้ค่ะ
เฮ้ย แล้วไข่มาได้ไงเนี่ย
อ่ะพี่ขาขยับมาทางนี้หน่อย ให้น้องน้องน้องเหยียบมาน้องอย่าเล่น อ่า โอเค อ่ะน้องทำเลย น้องเอามือจับโถโถด้วยลูก
จะเอามือจับให้ผมไม่ต้องจับ คุณทำแป้งแป้งขนม
แป้งขนมอะไรลูก โดนัทจิ๋ว ได้ไหม
แป้งคนคนให้เป็นโดนัทใช่ไหม
อ่า โอเค ได้ไหม แม่จะใส่ไอ้นี่เพิ่มให้นะคะ
ไม่ได้
อ่า เจ้า เจ้าขาช่วยน้องหน่อย อ่ะ อ่ะสลับกันลูก เอ้ย พอพอเดี๋ยวเดี๋ยวพังอีก อ่า โอเค ควงลูก โอเค เก่งมากเลย อ่า เจ้าขุนคนลูก เจ้าขุนไม่ยกขึ้นมาสูงลูกอ่ะเจ้าขุนเอามือนั่นจับถ้วยอันนึงค่ะ เออ ช่วยกันค่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ใช่หมูไหมไม่ต้อง เบอร์หนึ่งนี่มันเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สี่
อ้าว
แม่คุณเปิดเบอร์ห้า
ถ้าขุนเบอร์ห้ามันแรงไปนะ อ่าเปลี่ยนเบอร์อ่ะพี่ขาเปลี่ยนเบอร์ลูก โอเค
มันเปิดวงล้อเลย
มันต้องไม่มีลมอ่าเจ้าขาโอ้ยร้อน
แต่ว่า กาละ ที กูกาซิกอยู่ซิกอยู่ซิกอยู่
ไม่ใช่บีบนะคะ แม่มองไม่เห็นเลยพี่ขา อ่าพอค่ะ
เจ้าขุนเจ้าขุน
อ่าเจ้าขุนเจ้าขุนโอ้เจ้าขุนถือเลยลูก
เจ้าขุนทำมั่ง
จะเปิดแล้วนะ
ว้าว
ว้า
แล้วกินมาลีนาจริงๆเลยอ่ะ
ว
ไม่นานหรอกเครื่องเนี้ย อือหือ
บ๊ายบาย
บายบายทำเรื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวทำต่อไป
ทำต่อไป อร่อยไหมคะ
สวัสดีค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลย
อร่อยครับ อร่อยครับ อร่อยครับ